ตอนที่ 2952 ปะทะ เจ้านี่มันบ้าไปแล้ว อีแร้งแก่กระพือปีกและมาปรากฏตัวตรงหน้าของหานเซินในชั่วพริบตา หานเซินใช้อาณาเขตกาลเวลาเรียบร้อยแล้ว แต่ภายในอาณาเขตกาลเวลา อีแร้งแก่ก็ยังคงรวดเร็วดังสายฟ้า มันเหมือนกับว่าอาณาเขตกาลเวลานั้นไม่ได้ส่งผลต่อมันเลยสักนิดเดียว หานเซินรู้ว่าอาณาเขตกาลเวลานั้นไม่ได้ไร้ประโยชน์ แต่เป็นเพราะอีแร้งแก่รวดเร็วเกินไป มันรวดเร็วเกินกว่าที่อาณาเขตกาลเวลาจะหยุดมันได้ นี่เป็นครั้งแรกที่หานเซินเห็นสิ่งมีชีวิตที่สามารถใช้ความเร็วเพื่อทำลายพลังของอาณาเขตกาลเวลาได้ ในเรื่องความเร็วของอีแร้งแก่นั้น ถือว่าเป็นที่สุดในจักรวาลนี้ ไม่มีใครที่สามารถเทียบชั้นกับมันในเรื่องนั้นได้ อีแร้งแก่เป็นเหมือนกับเมฆดำที่ปกคลุมท้องฟ้า การกระพือปีกของมันทำให้เกิดมีดสุญญากาศจำนวนมากขึ้นมา พวกมันเป็นเหมือนกับวังวนที่ล้อมรอบตัวหานเซินเอาไว้ มีดสุญญากาศทั้งหมดนั้นมีพลังเหมือนจะฉีกมิติอวกาศออกได้ ถึงแม้คนที่ถูกมีดสุญญากาศพวกนั้นเข้าไป และเป็นยอดฝีมือขั้น True God พวกเขาก็คงจะไม่รอดอยู่ดี มีดสุญญากาศพวกนั้นแค่ล้อมหานเซินเอาไว้ พวกมันไม่ได้เข้ามาใกล้มากกว่านั้นเพื่อฆ่าเขา หานเซินเพื่อเห็นแก่ความสัมพันธ์ของเจ้ากับนายน้อย ข้าจะให้โอกาสเจ้าอีกครั้งเท่านั้น อีแร้งแก่พูด นี่เป็นโอกาสสุดท้ายของเจ้า ข้าจะมอบโอกาสให้เจ้าเช่นกัน ไปพาเสี่ยวฮาวามาพบกับข้า หานเซินพูดก่อนที่จะ teleport ออกไปจากวังวนของมีดสุญญากาศ เลิกเสียเวลาพูดกับเขา เลดโกสรีบตามเข้าไปในความมืด ดวงตาสีแดงของมันเรืองแสงขึ้นมา มันเตรียมตัวจะโจมตีใส่หานเซินแต่มันได้ยินเสียงตะโกนดังมาจากด้านหลัง ไม่ว่าใครก็ห้ามทำร้ายมิสเตอร์ฮาน ไนท์เทาซันคิงลังเลอยู่ชั่วครู่แต่สุดท้ายเขาก็ตัดสินใจจะไล่ตามมา ดวงตาบนชุดเกราะของเขาเปิดออก พวกมันปลดปล่อยแสงสีเขียวนับหมื่นไปหยุดเลดโกสเอาไว้ เจ้ามันก็แค่คนรับใช้คนหนึ่ง เหตุผลเดียวที่ข้าเลือกจะไม่ฆ่าหานเซินก็เพราะความสัมพันธ์ของเขากับนายน้อย เจ้าคิดว่าข้าจะยอมยั้งมือและไม่ฆ่าเจ้าอย่างนั้นเหรอ เลดโกสโกรธ ร่างกายของมันระเบิดแสงสีแดงออกมาเพื่อต่อสู้กับแสงสีเขียวของไนท์เทาซันคิง ปากของอสูรยักษ์ไร้ดวงตาเปลี่ยนเป็นรูปร่างเหมือนแตร มันเป่าคลื่นกระแทกออกไปใส่หานเซินคลื่นกระแทกเปลี่ยนเป็นวงแหวนจำนวนมากที่พยายามจับตัวหานเซินเอาไว้ วงแหวนเสียงนั้นมีอยู่ทุกหนทุกแห่ง และมันไม่ใช่สิ่งที่หานเซินจะหลีกเลี่ยงได้ แต่หานเซินไม่ได้ชะลอความเร็วลง ถึงแม้ผู้อาวุโสหนึ่งของปราสาทนภาจะถูกจับตัวโดยวงแหวนเสียงที่น่ากลัวพวกนี้ก็ตาม หานเซินตะโกน เป่าเอ๋อตะเกียงหิน เขายกโล่เมดูซ่าเกรทขึ้นมา ดวงตาบนโล่เปิดออก และปล่อยแสงที่น่ากลัวออกไปปะทะกับพลังเสียง เป่าเอ๋อนั้นรีบยกตะเกียงหินมาตรงหน้าของโล่เมดูซ่าเกรทหลังจากแสงประหลาดของโล่ผ่านเปลวเพลิงของตะเกียง มันก็ถูกย้อมเป็นสีขาว เมื่อแสงสีขาวปะทะกับพลังเสียง พลังเสียงที่เหมือนกับคลื่นก็ถูกแช่แข็งในอวกาศ มันดูแปลกประหลาดมากๆ มันเหมือนกับคลื่นทะเลที่ถูกแช่แข็งอยู่ในอวกาศ หานเซิน teleport อีกครั้ง ในจังหวะที่เขากำลังจะไปถึงความมืด ปีศาจสาวก็ปรากฏตัวขึ้นตรงหน้าของเขาและยิ้ม เธอดูงดงามมากๆ แต่เธอไม่ได้ยิ้มบ่อยนัก เธอเป็นคนที่เย็นชามากๆ เธอเป็นเหมือนกับภูเขาน้ำแข็ง ตอนนี้เมื่อเธอยิ้มออกมา มันก็เหมือนกับน้ำพุร้อนพุ่งออกมาเพื่อละลายหิมะที่ปกคลุมภูเขาและดอกไม้ก็บานสะพรั่งขึ้นมา รอยยิ้มที่น่าตกตะลึงของเธอนั้น ยากที่จะบรรยายได้ รอยยิ้มของเธอเป็นอะไรที่งดงาม แต่สำหรับหานเซินแล้ว ทั้งหมดนี้ทำให้เขาต้องขมวดคิ้ว ภายใต้รอยยิ้มนั้น หานเซินรู้สึกสับสน เขามีความรู้สึกว่าอยากจะตายเพื่อผู้หญิงคนนี้ เขาต้องการจะเข้าไปในอ้อมแขนของเธอ ความจริงแล้วร่างกายของเขากำลังเคลื่อนที่เข้าไปหาปีศาจสาวโดยที่เขาไม่สามารถควบคุมได้ ทันใดนั้นก็มีกระจกหินปรากฏขึ้นในมือของหานเซินแสงสีเงินส่องออกมาจากกระจกหินนั้น และมีเงาของจิ้งจอกเก้าหางปรากฏขึ้นบนผิวหนังของกระจก ในจังหวะที่จิ้งจอกสาวปรากฏตัวออกมา มิติอวกาศรอบๆที่สงบนิ่งก็เกิดการกระเพื่อม ราวกับการแปรปรวนของคลื่นในทะเล ปีศาจสาวขมวดคิ้วด้วยความประหลาดใจ เธอมองไปที่กระจกและพูด กระจก Night Spin Destiny ของเผ่าจิ้งจอก ทุกอย่างดูเหมือนจะเกิดขึ้นอย่างช้าๆ แต่ความจริงแล้วมันเกิดขึ้นในชั่วพริบตา หานเซินหลบหลีกการโจมตีทั้งหมดและหนีหายเข้าไปในความมืด ปีศาจสาวและคนอื่นๆ ไม่ได้คาดคิดว่าหานเซินจะมีลูกไม้แบบนี้ซ่อนอยู่ ตอนนี้มันสายเกินไปแล้วที่พวกเขาจะหยุดหานเซินไล่ตามเขาไป อีแร้งแก่ตะโกน มันกระพือปีกและบินเข้าไปในความมืด ท้องฟ้าของความมืดเกิดสายฟ้าขึ้นมานับไม่ถ้วนจนทำให้มันดูเหมือนกับว่านกเทพสายฟ้ากำลังบินผ่านท้องฟ้าไป นอกจากเลดโกสที่กำลังต่อสู้กับ Nine Thousand King ปีศาจสาวและอสูรไร้ดวงตาก็รีบตามเข้าไปในความมืดเพื่อจะหยุดหานเซินผู้อาวุโสหนึ่งของปราสาทนภาใช้จังหวะนั้นเพื่อทำลายวงแหวนเสียงที่รัดตัวเขาเอาไว้ ไม่คิดเลยว่าคนที่ออกมาจาก God Sanctuary จะเพิ่มระดับขึ้นได้ถึงขนาดนั้น บางทีมันอาจจะยังคงมีความหวังอยู่ ผู้อาวุโสหนึ่งไม่ได้เลือกที่จะหนีไป เขาวิ่งตามเข้าไปในความมืด หลังจากที่หานเซินวิ่งเข้าไปในความมืดได้ไม่นาน อีแร้งแก่ก็ไล่ตามเขามาจนทัน อีแร้งแก่นั้นยังคงรวดเร็วเกินไป แม้ในความมืดที่น่ากลัวนี้ ความเร็วของมันก็ยังน่าตกใจ เจ้าลนหาที่ตายเอง อีแร้งแก่โกรธอย่างมากในยุคสมัยของซีเคร็ตยอดฝีมือนับไม่ถ้วนถูกมันกลืนกินเข้าไป มันถูกกล่าวขานว่าเป็นอสูรที่เก่งกาจที่สุดในยุคนั้น ตลอดทั้งชีวิตของมันมีแค่ผู้นำซีเคร็ตเพียงคนเดียวเท่านั้นที่มันยอมสวามิภักดิ์ด้วย แม้แต่คนอย่างปีศาจสาวที่เป็นผู้พิทักษ์ปราสาทศักดิ์สิทธิ์ก็เป็นคนที่มันปฏิบัติเหมือนกับเป็นเพื่อนคนหนึ่งเท่านั้น ตอนนี้เมื่อหานเซินต้องการจะตีฝ่าพวกมันเข้าไปในปราสาทศักดิ์สิทธิ์หัวใจของอีแร้งแก่ก็เต็มไปด้วยจิตสังหาร มันอ้าปากและพ่นควันสีดำออกมา ควันสีดำนั้นปกคลุมทั้งท้องฟ้าและแผ่นดิน พวกมันตรงเข้าไปหาหานเซินควันสีดำนั้นเป็นเหมือนกับมังกรพิษที่น่ากลัว อย่าฆ่าเขา พวกเราจำเป็นต้องจับเป็น ปีศาจสาวตะโกน เธอยังอยู่ห่างจากพวกเขาไปพอสมควร ในบรรดาพวกเขาทั้งสี่คน เธอเป็นคนที่มีความรู้สึกนึกคิดมากที่สุด คนอื่นๆนั้นรู้จักแค่การฆ่าฟัน ปีศาจสาวไม่ต้องการจะให้หานเซินถูกฆ่าตาย ไม่อย่างนั้นพวกเขาจะไปอธิบายกับเสี่ยฮวาได้ยังไง เรื่องแบบนี้ปกปิดได้แค่ช่วงหนึ่ง มันไม่ใช่สิ่งที่จะปกปิดได้ตลอดไป แต่เมื่ออีแร้งแก่เริ่มจะลงมือแล้ว มันก็ไม่คิดจะฟังใครทั้งนั้น ข้าจะกลืนกินเนื้อหนังและวิญญาณของเขา หลังจากนั้นเขาก็จะไม่ได้ไปผุดไปเกิดอีก เขาจะหายไปจากจักรวาลนี้ จักรวาลนี้จะไม่มีใครรู้จักชื่อของเขาอีก หลังจากนั้นควันสีดำพุ่งตรงเข้าไปเพื่อเขมือบหานเซินเหมือนกับปากของมังกรพิษ ในความมืดมิดนั้นฟันเฟืองจักรวาลพังทลาย หานเซินจึง teleport ได้แค่ภายในรัศมีของแสงสว่างจากตะเกียงเท่านั้น เขาไม่สามารถหนีจากควันสีดำได้ เขาจึงยกโล่เมดูซ่าเกรทขึ้นมา และต่อสู้กับควันสีดำของอีแร้งแก่ตรงๆ เป่าเอ๋อยื่นตะเกียงหินมาข้างหน้าของดวงตาเมดูซ่า และแสงประหลาดที่ปล่อยออกไปถูกเปลี่ยนเป็นเปลวไฟสีขาว และปะทะเข้ากับควันสีดำ แต่มันไม่สามารถแช่แข็งควันสีดำทั้งหมดได้ มันแช่แข็งได้แค่ควันสีดำที่อยู่ข้างหน้า ควันสีดำที่เหลือยังคงโจมตีเข้ามา มันทำลายควันสีดำข้างหน้า และพุ่งตรงเข้ามาปะทะกับแสงโล่เมดูซ่าเกรทอีก ก่อนที่จะถูกแช่แข็งไป สถานการณ์ดูเหมือนจะวนลูปอย่างนั้นไปเรื่อยๆ ตอนที่ 2953 หัวแข็ง ร่างกายของอสูรไร้ดวงตานั้นมีขนาดใหญ่ แต่มันไม่ได้งุ่มง่าม ในตอนที่มันกลิ้ง มันรวดเร็วยิ่งกว่าปีศาจสาวซะอีก เมื่อเห็นหานเซินและอีแร้งแก่กำลังต่อสู้กัน อสูรยักษ์ไร้ดวงตาก็เป่าคลื่นเสียงออกไปใส่หานเซินครั้งนี้คลื่นเสียงที่มันเป่าออกไป ไม่ได้เปลี่ยนเป็นวงแหวนเสียง แต่มันเป็นเสียงสูงที่ดังก้องแทน หานเซินรู้สึกราวกับว่าร่างกายของเขากำลังสั่นไหว โดยพลังเสียงและกำลังจะพังทลาย ในเวลาเพียงแค่1วินาที สิ่งก่อสร้างรอบๆพวกเขาก็ถล่มลงมาตามๆกัน ไม่ว่าพวกมันจะสร้างขึ้นมาจากหินหรือโลหะ ภายใต้เสียงสูงของอสูรไร้ดวงตา พวกมันทั้งหมดก็กลายเป็นผุยผงในชั่วพริบตา หานเซินไม่สามารถหลบหลีกพลังเสียงที่สร้างความเสียหายกับทุกสิ่งรอบๆได้ ชุดเกราะปรากฏขึ้นบนร่างกายของหานเซินชุดเกราะมนตรานั้นติดกับร่างกายของเขาในตอนที่มันปรากฏออกมา มันทำลายชุดที่หานเซินสวมใส่อยู่ โดยเหลือเพียงแค่เสื้อคลุมสีฟ้าเข้ม หลังจากที่เรียกชุดเกราะมนตราออกมา ลวดลายบนชุดเกราะก็เรืองแสงขึ้นมา และพลัง Eternity ก็เข้าปกคลุมร่างกายของหานเซินมันทำให้พลังเสียงสูงของอสูรไร้ดวงตานั้นสูญเสียประสิทธิภาพไป มันไม่สามารถสั่นคลอนร่างกายของหานเซินได้ หลังจากนั้นในที่สุดปีศาจสาวก็ไล่ตามมาจนทัน เธอเข้ามาล้อมหานเซินเอาไว้ รวมกับอีแร้งแก่และอสูรยักษ์ไร้ดวงตา หานเซินนี่เป็นโอกาสสุดท้ายของเจ้า อาเหมยพูดขณะที่จ้องไปที่หานเซินมอบสปิริตศักดิ์สิทธิ์ให้กับข้า และข้าจะปล่อยเจ้าออกไปจากที่นี่อย่างปลอดภัย ไปพาเสี่ยฮาวามาพบกับข้า และพวกเจ้าจะได้ทุกอย่างที่พวกเจ้าต้องการ ไม่อย่างนั้นถึงแม้เทพจะลงมาจากท้องฟ้า ข้าก็จะทำลายปราสาทศักดิ์สิทธิ์นี้ ให้ย่อยยับ หานเซินพูด เจ้ากล้าดียังไงมาพูดอะไรแบบนี้ อีแร้งแก่โกรธจัด มันพ่นควันสีดำออกมาอย่างบ้าคลั่งยิ่งกว่าเดิม ควันสีดำเริ่มดันแสงโล่ของเบดูซ่าเกรสและตรงเข้าไปหาหานเซิน หานเซินเจ้าถือว่าเป็นอัจฉริยะคนหนึ่ง ปีศาจสาวพูด มีน้อยคนนักที่จะประสบความสำเร็จในจักรวาลจีโน่มากขนาดนี้ในเวลาอันสั้น ข้ารู้สึกชื่นชมในพรสวรรค์ของเจ้า มันน่าเสียดายที่ถึงแม้เจ้าจะเป็นพ่อของเสียฮาวา แต่ยีนของเจ้ากลับไม่เสถียร ในอนาคตข้างหน้าเจ้าจะไม่ถูกกล่าวขานว่าเป็นผู้ยิ่งใหญ่ในที่สุด ข้าเชื่อว่าเจ้ารู้เรื่องนั้น นั่นมันก็ไม่แน่หรอก หานเซินพูดด้วยรอยยิ้ม ถ้าเจ้าไม่เชื่อข้าจะอธิบายให้เจ้าฟังเอง ใน God Sanctuary เจ้าได้ดูดซับยีนของสิ่งมีชีวิตต่างๆเข้าไป และใช้มันเพื่อพัฒนาพลังของเจ้า ในเวลาเดียวกันมันก็ทำให้ยีนในร่างกายของเจ้าได้รับผลกระทบและเกิดความเปลี่ยนแปลง มันทำให้ยีนของเจ้านั้นไม่เสถียร ดังนั้นไม่สำคัญว่ายีนของเจ้าจะวิวัฒนาการสักแค่ไหน ที่สุดแล้วมันก็ยังคงไม่เสถียรอยู่ดี เสี่ยฮาวานั้นต่างออกไป ถึงแม้เขาจะมียีนของเจ้า แต่ยีนที่เขารับมาเป็นรากฐานนั้นได้รับการปรับปรุงเรียบร้อยแล้ว ปัญหาเรื่องความไม่เสถียรจึงหายไป ดังนั้นหมายความว่าเสี่ยฮาวาได้รับประโยชน์จากยีนของเจ้าโดยที่ไม่มีข้อบกพร่อง ดังนั้นเสี่ยฮาวาจึงมีศักยภาพอย่างที่เจ้าไม่อาจจะมีได้ แล้วมันจะยังไง ไม่สำคัญว่าลูกชายของข้าจะดีเด่นสักแค่ไหน ยังไงเขาก็เป็นลูกชายของข้า เขาไม่ใช่เครื่องมือของซีเคร็ต พวกเราไม่เคยคิดว่าเสี่ยฮาวาเป็นเครื่องมือ เขาเป็นนายน้อยของพวกเรา เขาเป็นผู้นำซีเคร็ตคนใหม่ ปีศาจสาวพูด หานเซินมองเธอด้วยความดูถูก ถ้าตำแหน่งผู้นำซีเคร็ตทรงเกียรติขนาดนั้น ทำไมไม่มีใครมาแทนที่เขาตลอดหลายปีที่ผ่านมา ทำไมตอนนี้มันถึงต้องเป็นของเสี่ยฮาวา ก็ได้ ข้าจะไม่พูดเกี่ยวกับเรื่องนั้น แต่ถึงพวกเราจะปล่อยเจ้าไปที่ปราสาทศักดิ์สิทธิ์ เจ้าก็จะทำลายที่นั่นไม่ได้อยู่ดี เนื่องจากปราสาทศักดิ์สิทธิ์นั้นไม่มีวันถูกทำลาย ไม่อย่างนั้นมันก็คงจะถูกทำลายไปในการต่อสู้ครั้งใหญ่นั้น และไม่อยู่มาจนถึงทุกวันนี้ ปีศาจสาวหยุดไปชั่วครู่และพูดต่อ เจ้าต้องเชื่อพวกเรา นายน้อยนั้นเป็นบุรุษที่ถูกเลือกโดยเทพเจ้า เขาจะสร้างซีเคร็ตขึ้นมาใหม่ และกลายเป็นราชาของจักรวาล เจ้าเป็นพ่อของเขา เจ้าควรจะภาคภูมิใจในตัวของเขา เจ้าไม่ควรจะไปขวางเส้นทางความก้าวหน้าของเขา ข้าภาคภูมิใจในตัวของเสี่ยฮาวา แต่นั่นไม่ใช่เพราะว่าเขาเป็นผู้นำของซีเคร็ตอะไรนั้น ข้าภาคภูมิใจในตัวของเขาก็เพราะเขาเป็นลูกชายของข้า หานเซินพูด อีแร้งแก่ยังคงพ่นควันสีดำออกมาขณะที่ตะโกนขึ้นมา อย่าเสียเวลาพูดกับเขา ฆ่าเขาซะ ปีศาจสาวยังคงมองไปที่หานเซินและพูดต่อ เจ้าจะเชื่อข้าหรือไม่ก็ได้ แต่ข้าบอกเจ้าได้อย่างมั่นใจว่าในตอนที่เจ้าไปถึงปราสาทศักดิ์สิทธิ์ เจ้าจะทำอะไรมันไม่ได้ เหมือนอย่างสปิริตศักดิ์สิทธิ์ที่เจ้าขโมยไป ถึงเจ้าจะเอามันไป แต่มันก็ยังเป็นอะไรที่ไร้ประโยชน์ เพราะเจ้าใช้มันไม่ได้ สปิริตศักดิ์สิทธิ์คืออาวุธจีโน่ที่ผู้นำซีเครตสร้างขึ้นมา มีเพียงแค่คนที่มีร่างกายศักดิ์สิทธิ์เท่านั้นที่จะใช้มันได้ ถึงคนอื่นจะเอามันไป มันก็ไม่มีประโยชน์อะไร หานเซินรู้ว่าที่ปีศาจสาวพูดนั้นเป็นความจริง ถึงแม้เขาจะเอาสปิริตศักดิ์สิทธิ์ของกิเลนศักดิ์สิทธิ์มา เขาก็ไม่สามารถเรียกมันออกมาใช้ได้เหมือนกับวิญญาณอสูรทั่วๆไป หานเซินรู้ว่ากิเลนศักดิ์สิทธิ์นั้นไม่ได้คิดจะต่อต้านเขา แต่ด้วยเหตุผลบางอย่างมันมีช่องว่างระหว่างพวกเขา ถึงแม้กิเลนศักดิ์สิทธิ์จะยินดีถูกใช้ หานเซินก็ไม่สามารถใช้มันได้ พลังของพวกเขาเข้ากันไม่ได้ มันเหมือนกับเครื่องจักรที่จำเป็นต้องใช้ไฟฟ้า 400 วัตต์ ขณะที่หานเซินมอบไฟฟ้าได้แค่ 200 วัตต์ ด้วยเหตุนั้นเขาจึงไม่สามารถเปิดใช้งานเครื่องจักรได้ เหตุผลที่หานเซินไม่ได้ลองเรียกสปิริตศักดิ์สิทธิ์ของกิเลนศักดิ์สิทธิ์ออกมาใช้ ไม่ใช่เพราะว่าเขาไม่ต้องการที่จะใช้มัน แต่มันเป็นเพราะว่าเขาไม่สามารถเรียกมันออกมาใช้ได้ ปีศาจสาวเห็นว่าหานเซินนั้นเชื่อที่เธอพูด เธอจึงพูดต่อไปว่า แถมเจ้าก็คือพ่อของเสี่ยวา เจ้าคงไม่คิดจะขโมยของของลูกชายของตัวเองหรอกใช่ไหม สปิริตศักดิ์สิทธิ์นั้นจะตกเป็นของเขาไม่ช้าก็เร็ว แบบนั้นเจ้าจะหัวแข็งไปทำไม พวกเราทุกคนต่างก็หวังดีต่อเสี่ยวา แบบนั้นทำไมพวกเราจะต้องต่อสู้กันด้วย ควันสีดำของอีแร้งแก่เกือบจะไปถึงโล่เมดูซ่าเกรทแล้ว ตอนนี้หานเซินสัมผัสได้ถึงพลังประหลาดของควันสีดำ มันเป็นเหมือนกับวังวนน้อยๆที่ดูดกลืนพลังชีวิตทุกสิ่งทุกอย่างที่อยู่รอบๆ มันทำให้หานเซินขนลุกไปทั่วทั้งตัว แต่ใบหน้าของหานเซินยังคงไม่เปลี่ยนแปลง เขามองไปที่ปีศาจสาวและพูด ที่เจ้าพูดมา มันก็สมเหตุสมผล ถ้าทุกคนต่างก็หวังดีต่อเสี่ยวา พวกเราก็ควรที่จะปล่อยให้เสี่ยวากลับมาหาพ่อของเขา การที่ลูกชายอยู่กับพ่อเป็นเรื่องที่ปกติไม่ใช่เหรอ ถ้าพวกเจ้าต้องการจะพบกับเขา พวกเจ้าก็มาหาเขาได้ ตราบใดที่เสี่ยวายินดีที่จะพบกับพวกเจ้า ข้าก็จะไม่หยุดพวกเจ้า หัวแข็ง ปีศาจสาวโกรธ เธอยอมพูดถึงขนาดนี้ แต่หานเซินก็ยังหัวแข็งจนเธอเริ่มจะหมดความอดทน หานเซินหัวเราะและพูด <laughs> พวกเจ้าขโมยลูกชายของข้าไป แต่เจ้ากลับบอกว่าข้าหัวแข็ง ไม่แปลกใจเลยที่ซีเครตยึดครองไปทั่วทั้งจักรวาล พวกเจ้ามันพวกเผด็จการ ถ้าเจ้ายังยืนกรานที่จะต่อสู้ เจ้าก็จะมาโทษพวกเราไม่ได้ อาเหมยเอาปิ่นปักผมออกมาและชี้มันไปที่หานเซินจุดของแสงดาวปรากฏขึ้นและพุ่งตรงออกไปที่ระหว่างคิ้วของหานเซิน เจ้าควรจะทำแบบนี้ตั้งแต่แรกแล้ว ดีกว่ามามัวเสียเวลาพูดกับเขา อสูรยักษ์ไร้ดวงตาพูดก่อนที่ร่างกายขนาดใหญ่ของมันจะขยายขึ้นอีก กระดูกสันหลังของมันยื่นออกมาเป็นท่อที่เหมือนกับปล่องไฟบนหลังของมัน เสียงแตรรถสามารถได้ยินจากท่อพวกนั้น คลื่นเสียงที่น่ากลัวถูกปลดปล่อยออกมา และพวกมันทั้งหมดก็พุ่งตรงเข้าไปหาหานเซิน